เจริญศักดิ์แปบอลด้วยเท้าขวาบอลนั้นพุ่งตรงไปถึงวิกเตอร์บูเอโนแปเน้นๆครับเสียบเสาเข้าตาข่ายไปอย่างสวยงามครับคือเจริญศักดิ์ครับเข้าชาร์จจ่อโอ้ยสวยงามจริงๆครับไปใหญ่ๆแล้วครับเซเรโซนำ 2-0 ครับศึกฟุตบอลเลแวงครับถ้วยจักรพรรดิของญี่ปุ่นครับวันนี้เป็นที่น่าสนใจของแฟนฟุตบอลชาวไทยมากครับคือคู่ระหว่าง FC อิมาบาริเจ้าบ้านครับพบกับเซเรโซโอซาก้าซึ่งมีเจริญศักดิ์วงกรอยู่ในทีมนั้นด้วยครับและวันนี้อาเธอร์ปาปาสก็ไม่ทำให้คนไทยผิดหวังครับ ส่งเจริญศักดิ์วงกร ลงสนามเป็น 11 ตัวจริงครับโดยให้เขาอยู่ในตำแหน่งที่ถนัดด้วยครับคือกองหน้าด้านขวาครับใช้ระบบ 4-3-3 นะครับแกนหลักก็มีอยู่ 2 คนครับจากศึกเจลีกคือชินจิคากาวะอดีตนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับผู้รักษาประตูคิมจินฮยอกนี่แหละครับนอกนั้นคือแกนรองรับเป็นนักเตะ U23 ของเซเรโซโอซาก้าที่กำลังพัฒนาฝีเท้าขึ้นมาเพื่อขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่นั่นเองครับตัวสำรองของโอซาก้าก็มีชุนตะทานากะลูคัสเฟอร์นันเดสและราฟาเอลนาตาวครับ เริ่มเกมมาถือว่าเป็นเซเรโซโอซาก้าที่ทำเกมได้ดีเลยนะครับโดยการขับเคลื่อนเกมของชินจิคากาวะแล้วเซเรโซเนี่ยไม่ได้หวงบอลเหมือนกับทีม คอนซาโดเรซัปโปโรนะฮะปล่อยบอลให้กับเจริญศักดิ์วงกรซึ่งประสานงานกับหมายเลข17ก็คือแบ็คขวาที่ชื่อไรยะซากาตะครับประสานงานกับเจริญศักดิ์วงศกรได้ดีครับจนกระทั่งถึงนาทีที่12ครับบอลชิ่งของโอซาก้าไหลบอลมาให้เจริญศักดิ์หลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษครับฝั่งขวาเจริญศักดิ์แปบอลด้วยเท้าขวาบอลนั้นพุ่งตรงไปถึงวิกเตอร์บูเอโนแปเน้นๆครับเสียบเสาเข้าตาข่ายไปอย่างสวยงามครับคือลูกนี้ต้องบอกว่า สวยทั้งคนทำแอสซิสต์อย่างเจริญศักดิ์แล้วก็สวยทั้งคนยิงอย่างบูเอโนเลยนะครับเซเรโซนำแล้วครับ 1-0 เล่นไปเล่นมาเนี่ยทีมเจ้าบ้าน อิมาบาริเนี่ยยังต่อเกมกันไม่ติดแล้วนะครับแล้วก็โดนเซเรโซตัดบอลได้อีกแล้วครับในนาทีที่15ครับผู้เล่นเซเรโซเลี้ยงทะลุด้วยความเร็วไปทางกาบซ้ายนะครับก่อนจะปาดมาทางขวาและเป็นเจริญศักดิ์ครับเข้าชาร์จจ่อโอ้ยสวยงามจริงๆครับไปใหญ่ๆแล้วครับเซเรโซนำ 2-0 ครับพอนำห่าง 2-0 แล้วเนี่ยเซเรโซติดประมาทครับไปผ่อนเกมครับไม่บุกต่อครับไปติดเชิงกันอยู่ในแดนตัวเองครับและก็มาเสียประตูจนได้ครับในนาทีที่ 32 อิมาบาริเจ้าบ้านได้ลูกเตะมุมทางด้านซ้ายครับก่อนจะเปิดด้วยขวามาเข้าหัวของยูริทาเคอุชิหม่งเข้าไปครับโอ้โหลูกนี้สวยงามจริงๆครับ2นาทีต่อมาโอซาก้าไปพลาดอีกแล้วครับกองหลังครับไปทำอะไรครับ ไปต่อบอลใกล้ๆกับผู้รักษาประตูครับผู้เล่นอิมาบาริวิ่งจี้เข้าหาครับโอ้ผู้รักษาประตูเสียฟอร์มเลยครับตัดฟาวล์ในเขตโทษครับโอ้ย โอซาก้าเสียจุดโทษแล้วครับแล้วก็เป็นโคสุเกะฟูจิโอกะครับสังหารเข้าไปครับอิมาบาริตีเสมอ 2-2 ครับโอ้โหเสน่ห์ของฟุตบอลญี่ปุ่นเนี่ยดูดีมากครับแม้ว่าทีมจะโดนนำหลายลูกฮะพวกเขานี่ไม่ยอมแพ้จริงๆนะฟุตบอลญี่ปุ่นมันพลิกไปพลิกมาได้ตลอดครับทีมเล็กก็สามารถชนะทีมใหญ่ได้ครับโอ้สุดยอดจบครึ่งแรกครับคอมเมนต์แฟนบอลชาวไทยก็กระหน่ำมาเลยครับท่านแรกบอกว่า ขอให้พลิกกลับมาชนะจะได้เป็นวันแจ้งเกิดดีๆให้พี่เท่ ท่านต่อมาบอกว่านำดีๆไม่ชอบท่านต่อมาบอกเจริญศักดิ์ทำได้แต่เพื่อนทำพัง ท่านต่อมาบอกว่าทีมอาการหนักจากนำ 2-0 โดนตีเสมอ 2-2 อย่างไว จุดโทษไม่น่าเสียเลยเซ็งแต่เจ้าเท่โชว์ของแบบนี้สุดจัดนาที 12 แอสซิสต์นาที 15 ยิงเองซะเลย เล่นดีเนียนตามากเจ้าเท่เท่เล่นแบบนี้นะครับแอดว่าเตรียม comeback ทีมชาติไทยได้เลยครับผมเชื่อว่าอิชิอิต้องนั่งดูเกมนี้อยู่ด้วยครับเพราะว่าต้องการ scout ฟอร์มเจ้าเท่นานๆจะมีโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงกับเขาสักทีครับ เริ่มเกมครึ่งหลังครับเซเรโซลงมาเล่นไปได้5นาทีครับโดนเร็วเลยครับผู้เล่นอิมาบาริหม่งคนเดียวโล่งๆครับเข้าประตูไปครับเอาละครับเจ้าบ้านนำ 3-2 นะครับจากนั้นครับเซเรโซ บุกหนักครับแต่ว่าอิมาบาริเนี่ยแก้เกมยังไงก็ไม่รู้นะครับ เปลี่ยนตัวไวเลยครับเล่นไป60นาทีเปลี่ยนไป3คนครับเล่นไปอีก65นาทีเปลี่ยนอีกคนนึงครับขณะที่ทางฝั่งเซเรโซยังไม่แก้เกมยังไม่มีการเปลี่ยนตัวอะไรทั้งนั้นครับจนกระทั่งนาทีที่70ครับปาปาตัดสินใจเปลี่ยน3ตัวรวดเลยครับรวมทั้งเจริญศักดิ์วงกรโดยเอาลูคัสเฟอร์นันเดสตัวจริงลงไปนะครับเรียกว่าเปลี่ยนตามตำแหน่งเลยนะครับถึงแม้ว่าเจริญศักดิ์จะออกไปแล้วนะครับแต่ภาพรวมของเกมนี้ถือว่าเจริญศักดิ์ทำได้ดีครับกับการประเดิม11ผู้เล่นตัวจริงเกมแรกนับตั้งแต่ย้ายมาจาก BG ปทุมนะครับปาปาก็มอบหมายให้เจริญศักดิ์เหมาทั้งลูกเตะมุมซ้ายขวาทั้งลูกฟรีคิก ซึ่งมันแปลกมากนะครับอันนี้มันเป็นหน้าที่ของ playmaker นะครับถือว่าเจริญศักดิ์เป็น playmaker ฝั่งปีกแล้วกันนะครับมองในแง่ดีนะ แล้วก็นักบอลต่างชาติรวมถึงเจริญศักดิ์ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าใครจะไปทำประตูในญี่ปุ่นได้ง่ายๆนะครับหรือว่าจะไปทำแอสซิสต์กับเขาเนี่ยง่ายๆไม่มีทางครับถือว่าเจริญศักดิ์เนี่ยสอบผ่านทีเดียวครับถ้าหากว่าแอดให้คะแนนโดยรวมเจริญศักดิ์ เต็ม10เนี่ยแอดให้สัก7แล้วกันนะครับ7เพราะว่าแอดยังไม่ใช่สายอวยนะครับเจริญศักดิ์ยังมีเรื่องที่ต้องปรับปรุงอีกเยอะครับทั้งเรื่องความฟิตของร่างกายนะครับเพราะว่าเจริญศักดิ์วิ่งไปประมาณ60นาทีครับหมดแรงนะครับไม่ค่อยจะวิ่ง sprint ต่อไปทางฝั่งปีกซึ่ง ตำแหน่งปีกเนี่ยมันควรจะเลื้อยไปทางสุดเส้นหลังนะครับ แต่ภาพที่เห็นในครึ่งหลังเนี่ยเจริญศักดิ์ได้บอลออกจะไปทางส่งคืนหลังซะมากกว่านะครับไม่เลี้ยงจี้เข้าไปหาผู้เล่นอิมาบาริเหมือนในครึ่งแรกครับ อันนี้ทัวร์อย่าเพิ่งลงแอดนะครับเพราะว่าแอดมองตามความเป็นจริงนะ ไม่อยากให้นักเตะไทยเหลืองไปกับการอวยมากๆเยอะๆนะครับอยากจะให้พัฒนาฝีเท้าหวังดีครับอยากจะให้เก่งขึ้นอยากจะให้ไปฟุตบอลโลกทุกรุ่นทุกชุดถ้าบอกว่าดีเนี่ยแอดก็จะบอกว่าดีนะครับถ้าบอกว่ายังต้องแก้ไขก็จะต้องกลับไปแก้ไขครับอันนี้มองตามความเป็นจริงครับหวังว่าคุณผู้ชมจะเข้าใจแอดนะครับผม และหลังจากที่ปาปาถอดเจริญศักดิ์วงกรออกไปครับเซเรโซโอซาก้าก็มาได้ประตูตีเสมอจากจุดโทษครับของชินจิคากาวะ จากนั้นทั้งสองทีมก็ทำอะไรกันไม่ได้ครับจบเกมเสมอกันไป3-3ครับต้องต่อเวลาอีก30นาทีเพื่อหาผู้ชนะเข้ารอบต่อไปครับช่วงต่อเวลาพิเศษออกไปเนี่ยครับกลายเป็นว่าเซเรโซโอซาก้าเนี่ยมีแรงเยอะกว่าอิมาบาริที่เริ่มอ่อนแรงลงไปครับเพราะว่าเซเรโซโอซาก้าเนี่ยมาจากเจลีก1มีเทคนิคแพรวๆและแท็กติกวิธีการที่ดีกว่า อิมาบาริที่มาจากเจลีก3ครับใช้ความเก๋าความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะ ยังเอาตัวรอดไปได้ครับเพราะมาได้ประตูชัยในนาทีที่118จากฮายาโตะโอคุดะครับจบเกมครับ เซเรโซโอซาก้าเอาชนะอิมาบาริผ่านเข้ารอบต่อไปได้ครับแฟนฟุตบอลท่านใดมีความคิดเห็นกันอย่างไรก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้ครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตี๋เชียร์บอล